สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผม ArtRock Channel แล้วก็อยู่กับ Mini World นะครับ วันนี้เราก็จะมาหาเล่น map นะครับ หาดูเล่นๆนะครับว่ามี map อะไรน่าสนใจนะครับ ที่จะเข้าไปเล่นนะครับ โอเคเราไปหา map เล่นกันเลย map อะไรวะบ้านนอกเมื่อกี้แมป20 ปุ่ม Tom and Jerry พี่เลี้ยงเด็ก โอ้โห จินตนาการสูงมากเลย คนสร้าง map ไหนมี map อะไรน่าสนใจ คุก หาแฟน โอ้ยไม่จะแบบเนี้ย ไม่รถอะไรมันน่าสนใจอ่ะ เข้าไปดูหน่อย อุ้ย ทำไมมันเละอย่างนี้ เอาครับดูได้ปะ รถอะไรวะเนี่ย ทำไมมันเบี้ยวอ่ะอ๋อ เป็นรถแบบรถยกของอ่ะ เอาเราติดอยู่ในรถ เอ้า เมื่อกี้อยู่ดีๆก็เกมเด้ง หาแมปใหม่ แมปเมื่อกี้เข้าไปแล้วเด้งเลยเนี่ยแบบเนี้ย เฮ้ยหัวขาด ไหนดูแมปผจญภัยสิ นี่มันเดดพูลเนี่ย Survival Hero ไหนดูซิ เอ้า ไม่ได้เล่น เป็นราชาซิตี้ โอ้โห ชื่อแมปแต่ละอัน บ้านนรก แมปสร้างสรรค์ ดินคราฟได้ ดินจะคราฟเป็นอะไร อันนี้แมปกลัวมันจะแหลกเหมือนเมื่อกี้ไม่กล้าเข้าละ จูราสสิก โอ้ น่าสนใจ Jurassic Sky แมปแนวไหนเนี่ย สร้างสรรค์ฮะ อุ้ย Jurassic Sky เดี๋ยวกำลังโหลด กำลังโหลด อุ้ย ยิงธนู อีกคนอยู่โน่น นี่มันไดโนเสาร์เนี่ย ไดโนเสาร์ Mini World เลยเนี่ย คนนี้อยู่นี่ อยู่ในปากไดโนเสาร์ปะเนี่ย เฮ้ย อยู่ข้างล่าง โยนอะไรอยู่ โอ้ย มันจะบินไปไหนเล่า <laughs> ทำไมเครื่องหมายเราไปอยู่ข้างล่าง ลอง <laughs> ร้องไห้ออกจากเป้ากางเกง นายไง เอ้ากดเริ่มสิ มี2คนอ๋อแล้วก็หัวห้องก็จะแกล้งใช่ไหม อ๋อเห็นไหมคอมมีคอมเครื่องหนึ่ง <laughs> เป็นจอดู โอ้โหนี่เลเซอร์นี่พร้อมจะยิงเรา ได้ทุกที ใส่อะไรดี FC เฮ้ยมีคนรู้จักเหรอ อ๋อจะให้เราวิ่งไป ใช่ไหม แล้วก็จัดวางกับดักเรา <laughs> ตายไปอีกลูกสมุน โอ้อุปกรณ์เขาไฮเทคมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> มีจอยเกมกำลังต่อเกม เอาเขาไม่แกล้งเราเหรอ อ้าวลืมเปลี่ยนภาษา อุ้ยอุ้ย <laughs> นั่นมัน <laughs> ไม่เอา ระเบิด เขาบอกเข้าไปเข้าประตูนี้เปล่า ไฟไหม้โว้ยจะตายแล้ว เอื้อ ให้เราเข้าไปไหน แหมปล่อยซะเยอะเชียว แบบชายรักชายก็มี <laughs> มีด้วยเหรอ ชายรักชาย ทำแมปใครทำแมปอะ ไหนดูซิ โอ้โหธงสีม่วง <laughs> จะเปิดแล้วนะ เสียงใคร ปิดไมค์เปิดลำโพงเสียงใครวะ เสียงใครวะ ไหนมันเป็นลักษณะยังไง มีห้องด้วย ฉิงเด็กน้อย <laughs> นี่มันห้องอะไรเนี่ยสองเตียงเนี่ยหืม เข้ามาก็เห็นธงสีม่วงละ <laughs> คุกไห คุกไหเทค <laughs> คุกไหเทค โอ้ก็อ่านตั้งนาน คุกไหเทค <laughs> แกล้งเพื่อน 2.0 ยูทูบเบอร์ เวลโล เงือกผจญภัยโลกคน โอ้โห ชื่อแมปน่าสนใจ เข้าไปดูสิ เลือกทีม ทีมเงือก ทีมคน เราขอเป็นคนแล้วกัน อ๋อ เราต้องจับเงือกด้วยเหรอ 3 2 1 ไป อ๋อ เราล่วงไปไหนอะ แบบมันวับวับวะ มีคนป่านอนอยู่ ไอ้ยคอหัก โอ้โห แหลกมาก หมู่บ้านคนหัวใจเงือก โอ้โห หมู่บ้านคนหัวใจเงือก แล้วเงือกอยู่ไหนอะ เงือกมีขาไหม อุ้ย โลมา มีโลมาด้วย สุดยอด ไอ้คนที่มันโยนอะไรทิ้งอยู่เนี่ย ห้ามตี คนขาย หางเงือก อาหารเงือก เงือกราชินี คนขายหางเงือก อาหารเงือกคืออ้อย เดี๋ยวนะ ถืออ้อยไปทำไม อุ้ย มีเมืองใต้น้ำ แวบๆ นี่ไง นี่ชอบโลมา โลมาน่าจะโหลดมา หรือเปล่า แวบ นี่บ้านนางเงือกเปล่า ไม่มีอะไรเลย โอเค ปิดคลิปนี้ตรงนี้แหละ โอ้โห ตรงนี้สร้างอุโมงค์ได้เจ๋งมาก อุโมงค์น้ำสร้างได้เจ๋งมาก โอเคนะครับ คลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาหาอะไรเล่นคลิปหน้านะครับ โอเค วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับผม บ๊ายบาย เอื้อ จมน้ำ